จากรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเข้าใหม่เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่น สภาพสวยกับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ single cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry มาพร้อมกับตู้ใหม่แกะกล่องความสูง สองเมตรสิบ เราจะทะเบียนลงเล่มมาให้ ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ดูคลิปแป๊บมา รับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครที่กำลังตามหารถตอนเดียวตู้ทึบพร้อมวิ่งงานเกียร์ออโต้จัดมาให้ปีใหม่ไม่หลักหมื่นสภาพสวยๆผ่อนค่างวดหลักพันจัดง่ายออกง่าย เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้กันแป๊บกันเลยจ้า และเนี่ยคือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้น้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะพี่ๆเพิ่งสปาให้เสร็จเลยนะคะ สภาพสวยงามมากมาพร้อมกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนานทีจะมีเข้ามาและเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัวตู้ทึบนะคะ สภาพคือพร้อมวิ่งงานมากๆ และใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่พี่ๆคะพร้อมใช้งานเข้าเกียร์ได้ง่าย สภาพสวยๆ เดี๋ยวไปพามาชมรายละเอียดรอบคันกันก่อนทั้งภายนอกและภายใน คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าหมูป่ากระจังหน้าใหม่ สีดำนะคะพี่ๆมาพร้อมโลโก้ของโตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ และในส่วนของตัวโคมไฟหน้าใสสวยงามนะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนโคมไฟสวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และตัวน้องของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้และไม่มีรถติดแก๊สนะคะพี่ๆค่ะสภาพคือสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อที่ล้อพี่ๆค่ะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้ยางใหม่นะเป็นยางแม็กซี่พี่ๆค่ะ สภาพคือสวยยางปี สองพันยี่สิบห้า จัดมาให้นะพี่ๆค่ะทั้ง สี่ ล้อ และตัวยางเป็นตัวยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ลูกค้าสามารถวิ่งขับขี่ใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่สภาพคือจัดมาให้แบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องยนต์ดีเซลมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวทับทิมพี่ๆค่ะในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมีอักษรโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้พี่ๆค่ะ สภาพสวยมีคิ้วกันสาดมาให้อีกด้วยนะคะ อันนี้นะแป๊บให้ดูนะคะ หลังสปาแล้วพี่ๆค่ะนี่เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำกระจกจากศูนย์โตโยต้าเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องพี่ๆ ตัวนี้นะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คนี่เลยค่ะ เม็ดกลมนะคะ รูกลมคมชัดนะคะ เรียงตัวกันแบบสวยงามมากๆพี่ๆค่ะ มาดูซอกประตูด้านในอีกนิดนึงนี่นะคะ ความเดิมพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านในก็จะเป็นดีไซน์สีดำพี่ๆรถทำงานโน้เน้นสีดำใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายกระจกปรับลดด้วยไฟฟ้านะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหลังกันบ้างพี่ๆ ตัวนี้นะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยจะหลดไปจนถึงด้านหลัง แล้วล้อด้านหลังก็จะเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานแต่เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นกันเลยจ้า ตัวนี้มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ Z Edition และในส่วนของตัวตู้เราก็จัดตู้ใหม่มาให้เลยค่ะพี่ๆ สภาพพร้อมวิ่งงานสสภาพตู้นะคะเป็นตู้อลูมิเนียมนะคะด้านในเป็นไม้กระดานอัดอย่างดี ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ความสูงตู้สองเมตรสิบแบบจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวตู้กันนะคะสำหรับในส่วนของด้านใน เปิดง่ายพี่ๆขานี่ ตัวล็อกก็แข็งแรงด้วยนะคะ ด้านในก็จะเป็นไม้กระดานอัดหอมกลิ่นใหม่อยู่เลยพี่ๆ ด้านบนสามารถ turn ของได้นะคะ มีแม็ก liner มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้สภาพตัวตู้ก็คือบอกเลยใหม่ทุกคันนะคะ ลูกค้าเอาไปนี่คือ ตู้ไม่รั่ววิ่งงานคือใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆ และเปิดปิดแบบสะดวกสบายด้วยนะคะ นี่ผู้หญิงอย่างเราก็ใช้งานง่ายนะคะ นี่มีตัวล็อกด้านหลังนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ด้านล่างไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกัน เรามีการตรวจเช็คจากพี่ช่างมาให้อีกด้วย และในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้ อักษรด้านหลังพี่ๆดูนะคะ อักษรโครเมียมต่างๆ Toyota Hilux Revo ก็มีมาให้แบบครบครัน เม็ดอาร์คกลมสวยแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรายละเอียดกันแบบรอบคัน โคมไฟนะคะ สภาพคือสวย ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว หรือว่าร่องรอยการชำรุดพี่ๆขานี่ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันอีกนิดนะคะ น้องเพิ่งสปาเสร็จสดๆร้อนๆเลยพี่ๆตัวนี้นะคะ นี่ตัวล้อสแปร์ก็มีให้นะคะ ด้านล่างสภาพเดิมๆ หรือพี่ๆคนใดอยากจะไปเสริมแหนบนะคะ พร้อมบรรทุกก็ได้เช่นเดียวกันพี่ๆขานี่ช่วงล่างอันนี้เดิมๆนะสภาพคือน้องเพิ่งสปาเสร็จพี่ๆเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆช่างของเรานะคะตรวจเช็คนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถก่อนที่ลูกค้าจะรับรถพี่ๆค่ะ ต้องบอกเลยว่าจับจองไวนะคะ ออกรถไวมากยิ่งแบบเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานเนี่ย ลูกค้าถามหากันมาเยอะสนใจก็ติดต่อหาน้องแป๊บได้เลยพี่ๆค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวน้อง สภาพตัวรถต้องบอกเลยว่าสีเดิมๆพี่ๆนี่สภาพนะคะ สติกเกอร์ซ้ายขวามีมาให้ครบเม็ดอาร์คกลมสวย เดิมๆนะพี่ๆยางใหม่ทั้งสี่ล้ออย่างที่แป๊บแจ้งไป แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวรถรถค่อนข้างเดิมพี่ๆนี่นะคะ ตัวนี้เราใส่ตู้มาให้เลขตัวถังต่างๆ ตรวจเช็คได้นะคะพี่ๆตัวนี้น้องเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนี่ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในตัวนี้เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ คิ้วกันสาดมีให้ครบครบด้านในดีไซน์แผงประตูอย่างที่แป๊บบอกไป การใช้งานคือไม่มีแทบจะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนร่องรอยการชำรุดเลยพี่ อันนี้ก็จะเป็นโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกปรับรถนะคะ ด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้า ตอนนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเนาะฟิล์มใช้งานไม่ได้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่พี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาดูซอกประตูอีกนิดนึงพี่ๆบานประตูนะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยนะจ๊ะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต่างๆลูกกลมคมชัดสวยเดิมมากๆนะคะ นี่ สีเดิมๆสติกเกอร์ ต่างๆ อยู่ครบนะคะน็อตสวยเดิม ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะผ้าสีดำนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ด้านหลังเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของตัวประแจแม่แรงมาให้นะคะ ตัวเบาะก็จะคุมโทนสีดำพี่ๆค่ะ ตัวนี้อาจจะมีร่องรอยเบาะบ้างนะคะ ตัวนี้ได้กุญแจรีโมทมาให้ถึง สอง ดอก เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนพี่ๆ ตัวนี้เลขไมล์ของตัวน้องนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะเลขไมล์แค่ แปดหมื่นสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ใช้งานคือน้อยมากนะคะ แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะด้วยพี่ๆค่ะแอร์เย็นเพลงเพราะด้วยนะคะนี่หน้าจอเรือนไมล์ต่างๆนะคะ ก็แสดงผลชัดเจนมากพี่ๆค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า คอนโซลดีไซน์ภายในก็จะคุมโทนแบบสีดำพี่ๆ นี่นะคะ หน้าจอฟังก์ชันระบบทัชสกรีนใช้งานได้ปกติ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ระบบ Android ต่างๆ ได้เลยพี่ๆค่ะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ฟังก์ชันเครื่องเสียงนี่คือแบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ โทรรับสายต่างๆ ยู เอส บี iPod ได้หมดเลยพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่แบบต้องการหรือตามหาในส่วนของตัวรถกระบะใช้งานสักคันนะคะวิ่ง Shopee Kerry Lazada นะคะ จัดเลยพี่ๆค่ะ และในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ระบบฟังก์ชันแอร์พี่ๆ สามารถปรับทิศทางความแรงของแอร์นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีช่อง power outlet มาให้อีกหนึ่งช่องพี่ๆ แล้วก็จะมีเก๊ะนะคะ ใส่เหรียญใส่อุปกรณ์นะคะต่างๆ แล้วก็มีในส่วนของตัวเก๊ะด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่งพี่ๆ และความพิเศษของคันนี้จัดมาให้ด้วยเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดนะคะพี่ๆ ใช้งานได้ง่าย ใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวพี่ๆ เกียร์ออโต้จัดคันนี้เลย เก๊ะด้านบนก็มีมาให้นะคะสองเก๊ะพี่ๆด้านล่างด้วยนะคะนี่ แล้วก็มีในส่วนของตัวเก๊ะนะคะ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับฝั่งคนขับให้แบบใหญ่ๆ พร้อมใส่เอกสารใส่สิ่งของต่างๆ ได้เยอะเลยพี่ๆ และส่วนของตัวเบาะผู้โดยสารด้านข้างก็จะเป็นเบาะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างพี่ๆตัวนี้นะคะ มีตัวม่านบังแดดนะคะ มีช่องใส่แว่นตา แล้วก็ตัวไฟต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติ อันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะคะ น้องแป๊บก็มารีวิวให้ดูแบบด่วนๆเลยพี่เพิ่งสปาเสร็จนะเดี๋ยวเราพี่ๆช่างของเราตรวจเช็ครถกันอีกครั้งฝ้าด้านบนต่างๆ พี่ๆดูนะคะ ความสวยนะคะ สวยงามมากเลยตัวนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยจงรอยเจิมพี่ๆค่ะ น้องสวยงามมากๆ เดิมๆมากนะคะ ใครที่กำลังตามหารถตอนเดียวนะคะเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมวิ่งงานแป๊บแนะนำเป็นคันนี้เลยพี่รายละเอียดตัวรถคือค่อนข้างจะเดิมนะคะ สภาพสวยๆเลยอย่างแป๊บขออนุญาตพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัว เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้พี่ๆค่ะ อยากขับกระบะตู้ทึบไว้วิ่งงานนะคะ ไม่เน้นแบบเกียร์ ธรรมดานะคะ ขับขี่ยากวันนี้จัดมาให้แล้วเกียร์ออโต้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยจ้ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยจ้ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ สภาพคันหน้าก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ดอกศรชี้ด้านบนนะคะ ซ้ายขวาตัว R ตัว L นะคะ สภาพคือสวยมาก นี่เลยพี่ดูตัวน็อตก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะคะ ผลิตนะคะปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยพี่ๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยสภาพน้องสวยมาก ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มพี่ๆค่ะ เดี๋ยวแป๊บขัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวน้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์วพี่ๆสภาพห้องเครื่องนะคะ ก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากพี่ช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ มาให้พี่ๆอาร์ตแต้มสีก็ยังมีให้เห็นแบบเด่นชัด เดี๋ยวแป๊บมาดูรายละเอียดตัวน็อตกันบ้างพี่ๆ นี่เลย ซูมให้เห็นแบบชัดๆพี่ๆ ตัวซีลเดิมต่างๆนะคะ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวย สติกเกอร์ยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คคมสวยนะคะ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสมบูรณ์พี่ๆ ไม่มีรอยฉีกขาดเนาะตัวนี้ นี่เลยตัวน็อตด้านในพี่ๆ ซีลเดิมนะคะ สภาพสวยแผ่นเพจเดิมๆ เลขตัวถังเดิมๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัวกระบะหัวเดี่ยวนะคะ ตู้ทึบพร้อมใช้งานแบบแนะนำเป็นคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นปีใหม่ด้วยพี่ๆผ่อนหลักพันเดี๋ยวมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆคะสำหรับคันนี้ที่แบบพามารีวิวนะคะ เป็นกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ สีเทาดำกับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ Single Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry พี่ๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด น้องจัดมาในราคาสุดพิเศษนะคะ ได้ได้เกียร์ออโต้ราคาค่าตัวน้อง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้จัดตู้ใหม่มาให้นะคะ ความสูง สองเมตรสิบ เป็นตู้อลูมิเนียมนะคะ และในส่วนของตัวล้อยางเราก็จัดยางใหม่มาให้ทั้ง สี่ เส้นอีกด้วยพี่ๆ พร้อมวิ่งงานกันแบบยาวๆ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่พี่ๆคะใครสนใจคันนี้นะคะ กระบะตอนเดียวตู้ทึบเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมันจัดคันนี้ได้เลยพี่ๆค่ะสนใจติดต่อด่วนๆนะคะ ดูคลิปน้องแป๊บมาแคปหน้าจอ ทักมานะคะแป๊บให้ส่วนลดไปเลยพี่ๆค่ะ ห้าพัน บาท และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสไทยรถสวยนะคะ พี่ๆค่ะ บ๊ายบาย